ครับสวัสดีครับวันนี้กลับมาพบกับผมพัด Practical Review กับประเด็นร้อนแรงล่าสุดของ Note 5 กันนะครับ ก็คือการใส่ปากกา S Pen สลับด้านนั่นเอง โดยปกตินะครับการใช้งาน S Pen เนี่ยก็จะใช้นิ้วกดลงไปแบบนี้นะครับ จะเป็นสปริง แล้วมันก็จะเด้งออกมาแบบนี้ กดอีกครั้งหนึ่งเนี่ยมันก็จะยุบเข้าไป โดยที่เดี๋ยวผมจะลองสลับด้านให้ดูครับ นี่นะครับจะเห็นว่าโลโก้ Samsung ที่ปากกา S Pen จะอยู่ข้างล่างนะครับ และผมจะกลับตัวปากกาขึ้นมาด้านบนแบบนี้ แล้วลองใส่เข้าไป คุณจะเห็นว่ามันก็สามารถใส่เข้าไปได้ โดยที่ไม่มีอันตรายอะไรเกิดขึ้น และก็ฟังก์ชันต่างๆก็ยังทำงานอย่างปกติครับ เห็นไหมครับ สามารถสลับกันได้โดยที่ไม่มีอันตรายเกิดขึ้น แต่ถ้าเกิดว่าคุณใส่สลับด้านโดยที่เอาด้านท้ายเข้าไปก่อนเนี่ย อันนั้นคือปัญหาใหญ่เลยครับ แบบนี้นะครับ บริเวณที่เว้าเข้าไปของก้นนะครับ ก็จะไปล็อกกับตัวล็อกปากกา ดังนั้นเนี่ยห้ามใส่ด้านก้นปากกา เพราะมันจะทำให้ดึงปากกาไม่ออก และต้องแกะเครื่องแบบนี้ ซึ่งก็เป็นปัญหาจุดหนึ่งที่ผู้ใช้ Note 5 ต้องระวังกันครับ สำหรับใครที่ต้องการชมรีวิว Note 5 แบบเต็มๆ สามารถเข้าชมและติดตามได้ที่ YouTube Practical Review ฝาก Subscribe กันด้วยนะครับ สวัสดีครับ